ครับจุดนี้ก็เป็นจุดทางเข้านะท่านผู้ชมก็จะมีเจ้าที่งานป้องกันนะครับ นะ ช่วยบริการนักท่องเที่ยวนะครับ เจ้าที่งานป้องกันเทศบาลนครเชียงรายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสายหย่อนซอยห้านะครับ วันนี้สายหย่อนซอยห้าจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเที่ยวชมนะครับ งานดอกไม้ในสายฝนที่หาดเชียงรายนะครับ ปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับของจังหวัดเชียงรายที่ได้จัดงานของเทศบาลนครเชียงรายนะครับเป็นเจ้าภาพจัดงานในวัน ในงานนี้นะครับท่านผู้ชมก็เริ่มตั้งแต่วันที่วันที่สิบเก้านะครับไปถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้เป็นปีแรกนะครับเป็นงานดอกไม้ในในสายฝนนะครับชื่อนะครับเดี๋ยวเราไปชมในงานกันครับชมดอกไม้นะครับ ว่าจะสวยงาม ขนาดไหนฮะ ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราก็เข้ามาในบริเวณงานแล้วครับที่หาดเชียงรายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นวันที่สองนะครับของงานนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับ งานเปิดตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวก็ เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้ช่วงเช้าๆนะครับประมาณ แปดโมงกว่านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็บรรยากาศในสายฝนนะครับฝน ตกมาบ้างหยุดบ้างตกบ้างนะครับก็จะเป็นดอกไม้สวยๆนะครับท่านผู้ชม ที่หาดเชียงรายนะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่จัดงานนะครับท่านผู้ชม จัดสิบวันนะฮะถึงวันที่ ยี่สิบแปดนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมจุดนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหาดเชียงรายพัทยาสองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขานะครับ ตรง เดี๋ยวเราไปชมทางโน้นกันครับเดี๋ยวชมทางนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ วันนี้เป็นวันที่วันที่ยี่สิบนะครับ เป็นวันที่ยี่สิบก็ น่าจะมาทันอยู่นะครับตอนลงคลิปนะครับ อาจจะมีเพลงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะเอาเสียงกลบเสียงเพลงนะครับ ชมภาพไปนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด เข้าชมดอกไม้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดโอท็อปนะครับสินค้านะครับมาจำหน่ายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมชมดอกไม้กันก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ มาถ่ายรูปเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมในช่วงหน้าฝนนะฮะทุกครั้งเราจะจัดงานที่สวนตุงเป็นงานดอกไม้ของเทศบาลนครเชียงรายก็ จัดเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้วครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงเพลงนะครับ ก็ดอกไม้ก็มีเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ช่วงกลางคืนก็ จะมีการแสดงดนตรีนะครับก็จะมีศิลปินนะครับ มาแสดงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมด้านในกันครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สวยงามนะครับ ถ่ายรูปล่ะ <laughs> สองอย่าง ยูทูบเบอร์ เรามาชมฝั่งนี้กันนะครับท่านผู้ชม อากาศก็ สบายอยู่นะครับท่านผู้ชมช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่มีแดดนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ก็ครึ้มครึ้มเมื่อครึ้มครึ้มฝนนะครับเขียวขจีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งทางแม่น้ำกกนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นถ้ำตุ๊ปู่นะฮะเขาเขาลูกนี้นะครับท่านผู้ชม
ถ้ายืนข้างหลังเลย
เขาเรียกว่าถ้ำตุ๊ปู่นะฮะที่หาดเชียงรายนะครับ
นั่นแหละยืนข้างบนเลย ยืนข้างบนเลย ขยับมาอีกนิดนึง
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ งานดอกไม้ในสายฝนนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำแม่น้ำแม่น้ำกกนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นแม่น้ำกกนะครับ ถ้าช่วงฤดูแล้งนะครับฤดูช่วงสงกรานต์นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็จะมีหาด ให้ลงเล่นน้ำนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับจุดนี้นะครับ ถ้าท่านไหนมีโอกาสก็ ลองมาเที่ยวชมกันนะครับ วันนี้ลงคลิปน่าจะเหลืออีกหลายวันอยู่นะครับ เนี่ยจุดนั้นก็ จะมีซุ้มนะครับอาหารเป็นร้านอาหารนะครับท่านผู้ชมเป็นซุ้มทำแบบธรรมชาตินะครับเอาบรรยากาศ ข้างแม่น้ำกกนะครับ มานั่งรับประทานอาหารกันนะครับ มาชมทางฝั่งนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ทาง นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เอา YouTube YouTube
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าเป็นจะไดพ่องเจ้า
ครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะครับวันนี้ครับ
เจ้าวันนี้นักท่องเที่ยวเริ่มที่จะทยอยเดินทางเข้ามา
ครับ แต่ว่าเป็นวันเปิดนะครับเนาะ
เจ้า เจ้าแม่นเจ้าเจ้า
ครับ จะได้เชิญชวนพี่น้องนะครับ มาแอวกันเนาะ
เจ้า
ตันอยู่นะครับเนาะ
ตันเจ้าจนถึงวันที่แปดเลยนะเจ้า
<laughs> วันนี้ลงคลิปแล้วเหลือ เซาแปดนะครับเนาะครับขอบคุณ
เจ้าแล้วก็พระเจ้าเขาเปิดกันตั้งแต่แปดโมงนะเจ้า
ครับ
จนถึงสามทุ่มนะเจ้าเขายังมีกิจกรรมมากมาย
อ๋อ ครับเบิร์ดเบิร์ดเมื่อคืนมีมีอย่างครับ
ในช่วงแฮมบืดนี้เราจะมีกิจกรรมการแสดงของน้องๆนักเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงรายและก็ภาคีเครือข่ายนะเจ้าเจ้า
อ๋อ ครับ ครับ ครับถึงกี่โมงอะฮะสามทุ่ม
จนถึงสามทุ่มเลยค่ะ
ครับเราเราจะมีการแสดงจุดนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะ ท่ามกลางธรรมชาติเวทีธรรมชาติเลยนะครับ <laughs> แล้วแล้วมีจะมีศิลปินมาเห็นก็ครับ
ศิลปินนี้จะเริ่มปุ้นเจ้าสหกถึงสแปดค่ะเจ้าในงานวัฒนธรรมสัมพันธ์ลุ่มน้ำโขงเจ้า
สหกถึงสแปด อ๋อครับเนี่ยแล้วมีมีกี่งานเนี่ยครับ
อ่าอันนี้จริงๆเนี่ยเราจะมีอยู่ทั้งหมดสามงานด้วยกันนะเจ้าก็จะมีทั้งในส่วนของงานดอกไม้ในสายฝน
อ๋อ ครับ
ตั้งเริ่มตั้งแต่ตะวันเนาะจนถึงเสาแปดแล้วก็
ครับ อ๋อ
นอกเหนือจากนี้เราก็จะมีการประกวดต้นเทียนและเจ้าเทียนพรรษาเนาะที่มีเครือข่ายเครือข่ายแล้วก็สถาบันการศึกษารวมไปถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เปิ้นเดินทางเข้ามานะเจ้าในการนำต้นเทียนเนาะ
ครับ ครับ อืม อ๋อครับ ครับ
มาตกแต่งแล้วก็สามารถเข้ามาชมกันได้อยู่นะเจ้าแล้วก็หลังจากนี้ก็สองถึงสแปดเราก็จะมีงานวัฒนธรรมสัมพันธ์ลุ่มน้ำโขงกันนะเจ้า
ครับ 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 ครับขอบคุณเจ้าหน้านะครับคุณอย่างครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเนาะ
ขอบคุณค่ะ เจ้าขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณครับ อ่ะยังไงก็มาเที่ยวกันนะท่านอยู่นะครับท่านผู้ชมจุดนี้ก็เป็นเวทีการแสดงนะครับ ก็จะมีศิลปินตั้งอีก อีกหลายท่านอยู่นะครับ ที่จะมา แสดงนะครับให้ความบันเทิงกับ ท่านนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาท่องเที่ยวใน ในหาดเชียงรายนี่ครับในงานนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ จนถึงสามทุ่มนะครับท่านผู้ชมเปิด เปิดงานตั้งแต่แปด แปดโมงนะครับแปดโมงถึงสามทุ่มนู่นนะครับ กลางคืนก็จะมีการแสดงครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็บริเวณงานก็กว้างนะครับ กว้างมากเลยนะครับท่านผู้ชมทางหาดเชียงรายนะครับ จุด ที่ชมดอกไม้นะครับ กว้างมากเลยครับกว้างกว่าสวน สวนตุงนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านไหนมีโอกาสก็ลอง ลองมาเที่ยวชมนะครับทันอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับเหลือยังเหลืออีกหลายวันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับยังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ยังมาทันอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ยังเหลือยังคงเหลืออีกหลายวันนะฮะหลังจากลงคลิปนะครับตั้งแต่วันที่วันที่ สิบเก้า ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ